ช่องพาโนในหน้าจอนี้ครับ นี่ก็ ไปแม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ น้องผมครับ นี่พ่อของผมนะครับ
ทำอะไร
ถ่ายคลิป TikTok เอ้ยถ่ายคลิปใน YouTube ก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องผมนะครับ ก็ นะครับ โอ้ ไม่ออกมาบ้านกี่โมงเก้า
ออกมาประมาณ11 โมง
มา11 โมงนะครับ ก็ นี่ก็ กำลังจะออกแล้ว นี่ ผม ก็ หายไปนาน หายไปเพราะว่า ครับ มันจะไปเรียนหนังสือนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้า ก็โอเคตอนนี้ก็ ที่บ้าน อยู่ ปั๊มปตท นี้ เราไปรอป้าผมอันนี้พ่อผมนะ เพราะป้า ต้องรอแม่บุญธรรมผมก็ ซื้อ KFC ครับ น้องผมกินเดอะซิเจอร์
แล้วดูดิ มาดูอันนี้อะไรก็ว่า
อะไรเหรอ
อุ่นตู้เย็น เนี่ย
เออ
อันต่อไปก็คือลาวากาสตูราสตูรา
ลาวากาสโตริสโตริกา
เออใช่
ก็ โอเควันนี้ก็ เหนื่อยแล้วครับก็ บ๊ายบายเจอคลิปใหม่